ถึงแล้วนะคะ ทะเลสาบค่ะ สวยงามดังสวรรค์เลยนะคะ เราพักดื่มน้ำกันริมทะเลสาบประเดี๋ยวหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะเดินข้ามเขากันต่อค่ะ จากจุดนี้นะคะ เราก็จะเดินข้ามเขากันค่ะ เพื่อจะไปขึ้นรถบัสกลับเมือง Grindelwald นะคะ ถ้าเราขึ้นไปบนเขาแล้วเราไม่สามารถที่จะย้อนกลับมาได้ค่ะ มีทางเดียวคือเราต้องไปให้ถึงจุดหมายนะคะ และทางเดินก็จะเป็นทางที่แบบว่าแคบๆแบบนี้นะคะ เลาะเขาเลาะหน้าผาแบบนี้ไปค่ะ เราก็ตะลุยกันค่ะ 4 คนพ่อแม่ลูกนะคะ ลุยกันค่ะ เส้นนี้จะบอกเลยว่าไม่ค่อยมีคนเดินเลยค่ะ เพราะว่าทางค่อนข้างยากนิดนึงค่ะ ไปค่ะ ลุยด้วยกันค่ะ
Ich sehe gerade von wo das gestartet ist. Gar nicht. Stop wieder.
น้องโนอากำลังโดนคุณพ่อดุนะคะ
Geh mal, laufen.
ว่าให้เดินให้ระวังค่ะ เพราะว่าจุดนี้เป็นจุดที่อันตรายนิดนึงค่ะ เป็นหน้าผาหินแถวนี้นะคะ น้องโนอาไม่ค่อยระวังค่ะ ก็เลยโดนดุ
Oh,
แล้ว
Lauf nur.
คุณแม่หอบค่ะ เหนื่อยมากๆเลยค่ะในการเดิน ช่วงนี้เป็นจุดสูงสุดนะคะ มีกระต๊อบให้พักริมทางด้วยค่ะ เราพักดื่มน้ำกันประเดี๋ยวหนึ่งแล้วเราก็
Ja.
ลงเขากันต่อเลยค่ะ
Ja, ich komme jetzt schon.
Hi.
Sitz auch an, mach Pause. Entschuldigung. Oh ja.
Was ist, oh nein.
Da rückwärts, Hand an Stein und rückwärts runter.
อืม
Der geht.
Da ist der nächste Stein.
Gut. ตอนนี้เราออกมาจากผาหินแล้วนะคะ แต่เราก็จะต้องเดินกันต่อค่ะ เพื่อจะไปจุดรอรถบัสนะคะ ตรงนู้นนะคะ เส้นทางเล็กๆนู้น เห็นบ้านเล็กๆไกลๆเขาอีกลูกนู้นน่ะค่ะ ลุยต่อค่ะ
Wie geht's euch allen?
เหนื่อย
Wer ist müde?
Ich.
Wem geht's gut?
Gut, aber alle sind müde.
Fuß tut weh, der weiß, Fuß tut weh.
Ja.
Allen geht's gut,
Aber
Füße
Alle sind, aber Füße sind wirklich weh.
Und wir tun jetzt gerade ausruhen.
Und machen eine Pause. Und alle sind müde. Wegen Laufen.
Bald haben wir's geschafft.
Mark wie kaputtเลย
Nur noch bis dort hinten zu diesen Häusern.
Sag drehen noch mal wie kaputt gleich.
Oh, schau mal die erschöpften Hunde an.
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ช่องแม่พาตลอน Life in Switzerland by Vicky นะคะสำหรับคลิปนี้เหนื่อยมากๆค่ะ ลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ